ขอเชิญขึ้นบนหลังเลยผิดท่าเลยครับผิดท่าแล้วนะครับตั้งท่าใหม่นะครับของมีค่านะครับฝากเพื่อนไว้ก่อนนะครับฝากทีมงานไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแว่นตานาฬิกาและไม่ว่าสร้อยคอนะครับ โอ้ผิดท่าแล้วนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าคอโรดิโอนะครับ ขยับมาด้านหลังด้วยนะครับนี่ เดินตัวมาด้านหลังด้วยนะครับเวลากระโดดปั๊บจะได้ไม่ขมำหน้าลงไปนะครับ1 2
กลับมาด้านหลังนี่ด้านหลังนี่
ตอนนี้เกรงกันหมดเลยนะครับ รู้แล้ว ไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับโอ้ยทรงตัวได้เยี่ยม เลยนะครับตอนนี้ บอกว่า ยกไม่ขึ้นไปแล้ว โอเคนะครับ ไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับหมุนไปรอบที่3แล้วนะครับเราหมุนกลับกันอีกสักรอบนะครับนะ <laughs> ไหวหรือเปล่าครับตอนนี้เราลุ้นกันนะครับว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับ ดูสีหน้านะครับ โอ้ไม่ ขอเสียงปรบมือนะครับ นะ เบาไปเลยนะฮะ ขอเชิญท่านต่อไปนะครับ